แมวเหมียวแสนดีผู้น่ารัก ถึงเวลาก็ออกมาเดินเล่นกัน กับหลวงปู่ ดูน่ารักจังเลยใครขี้อ้อนเอ่ยใครขี้อ้อนนอนตรงนี้เอ่ย อาเมียวเหมียวมีใครบ้างมีใครบ้าง <laughs> มีใครบ้าง วันนี้ไม่เรียกชื่อแล้ว เรียกชื่อบ่อยแล้ววันนี้ไม่เรียกชื่อแล้วดูเขาเล่นกันดีกว่าเนาะ ใครเล่นเนี่ยดุกดิกดุกดิกใครเอ่ย ใครเอ่ยลองให้ เอฟ ซี ทายที่ว่าตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไรคะ หนูหนูชื่ออะไรคะ เอฟ ซี จำชื่อหนูได้ไหมคะอืม อันนี้หนูชื่ออะไรคะ เอฟ ซี จำได้ไหมคะ และน้องชื่ออะไรคะ เอฟ ซี จำได้ไหมคะ เออถาม เอฟ ซี สิลูก ถาม เอฟ ซี สิ เอฟ ซี จ๋าจำชื่อหนูได้ไหมคะ เออได้ไหมคะลูกได้ไหม อ่าน้องทำชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ อ่าผมชื่ออะไรครับ ผมชื่ออะไรครับ อ่าใครชื่อใคร อ่าใครเรียกชื่อหนูถูกไหมครับ เรียกชื่อหนูถูกไหมครับ เอฟ ซี ครับ เมียวเหมียวออกมาเดินเล่นกันสนุกสนานตามภาษาแมวเหมียวจะเอใครเนี่ยอ่า ใครเอ่ย ดาราประจำกล้องของเราวันนี้เราก็ไม่เรียกชื่อละให้ เอฟ ซี ลองเรียกดูวะเนาะ เอฟ ซี ลองเรียกดูที่ใครเล่นกันเออ ใครวิ่งเล่นกันครับ วิ่งเล่นนั่งเล่นกันสนุกสุขใจเลย แมวพุทธสถานวัดปงชัยแจ้ห่มลำปาง ในบรรยากาศ ยามบ่ายๆใกล้จะค่ำแล้ว เล่นอยู่ที่สวน สวนสักหลังวัด ใกล้ๆกับบ้านหลังน้อย หลังกุฏิหลวงปู่ ดูแล้วสุขใจ แมวเอ๋ยแมวเหมียว วิ่งเล่นกันใหญ่แมวพุทธสถานวัดโป่งชัย แจ้ห่มลำปาง เอฟ ซี จำชื่อ หนูๆได้กันไหมครับ ได้กันไหมคะ วันนี้หลวงปู่ไม่ได้เรียกชื่อให้ เอฟ ซี ลองเรียกดูเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูได้ชมกัน ไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อาจจะไม่ได้เห็นครบทุกเหมียว เนื่องจากว่า เขาก็อยู่ในสถานที่ที่เขากำลังพักผ่อนเนาะ หลวงปู่ก็ออกมาเดินเล่นก่อน เดินเล่นก่อนอาหารเย็น หลวงปู่ไปทำงานกลับมา ก็มาทักทายกับน้องๆก่อน แล้วก็ถ่ายภาพอันนี้ ที่น้องๆเหมียวน่ารักน่ารักนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านด้วยเธอ